เรื่องเล่าอีสาน ผีมาส่งทาง เสียงลมพัดฮือๆ ผ่านดงโพธิ์เก่า คนเฒ่าคนแก่เขาเว้าไว้ว่า ดงโพธิ์นั่นเป็นที่ผีอยู่ แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งบ่เชื่อ ชื่อว่าบักคำ คนส่งของจากอำเภอข้างๆ คืนหนึ่ง ขณะขับรถกลับบ้านตอนตี 2 ฟ้ามืดสนิท มีแต่แสงไฟจากหน้ารถ เสียงจักจั่นก็เงียบ คือว่าป่ามันบ่หายใจ พอรถแล่นเข้าเขตดงโพธิ์ เขาก็ได้ยินเสียง เอี๊ยด เหมือนมีของข่วนประตูรถ บักคำเบิ่งกระจก เห็นผู้หญิงผมยาว ใส่เสื้อขาว ยืนอยู่ข้างทาง ยกมือโบก เขาคิดว่าคงเป็นคนหลงทาง เลยเหยียบเบรกและเปิดประตูให้ขึ้น ผู้หญิงคนนั้นนั่งเงียบ ผมยาวปิดหน้า มือเย็นจ้อย บักคำพยายามถาม สิไปไสล่ะ นางตอบเบาๆ ไปนำข่อยแน่เด้อ รถแล่นไปเรื่อยๆ แต่กลิ่นสาบเลือดคาวๆ ลอยขึ้นมาในรถ เสียงเหมือนของเปียกๆ ตกอยู่ใต้เบาะ บักคำหันไปมอง หญิงคนนั้นหายไป เหลือแต่ผมดำยาวกับรอยมือเปื้อนเลือดอยู่ตรงประตู หัวใจเขาแทบหลุดออกจากอก เหยียบคันเร่งสุดขีด แต่ยิ่งขับ ทางก็ยิ่งกังวล คือว่าบ่ได้ขยับไปไส เสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ดังจากเบาะหลัง ฮ่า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  เจ้าสิบ่ส่งข่อยบ่ บักคำสะดุ้ง หันไป เห็นผีผู้หญิงนั่งอยู่หลังรถ หน้ายับๆ ลูกตาหลุดหนึ่ง ยิ้มกว้างจนถึงหู แล้วค่อยๆ โผล่มาด้านหน้า ส่งข่อยแน่เด้อ เขาหลับตาเหยียบคันเร่งสุดแรง รถพุ่งออกจากดงโพธิ์ เสียงหัวเราะยังตามมา ฮ่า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  จนรถถึงหน้าศาลพระภูมิ ไฟส่องแสงจ้า ทุกอย่างเงียบลง บักคำลงจากรถ เห็นผมดำยาวตกอยู่ข้างล้อรถ พอเงยหน้ามอง เห็นเงาผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ไกลๆ ใต้ต้นโพธิ์ ยกมือขึ้น แล้วหายไปในหมอก คืนนั้น บักคำบอกว่า ผีดงโพธิ์มาส่งทางจริงๆ แต่บ่แน่ว่ามันส่งเขาให้ถึงบ้าน หรือส่งชีวิตเขาไปแทนกัน ถ้ามื้อหนึ่งผีมาส่งเจ้าเด้ เจ้าสิยอมให้มาส่งบ่